สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวาเมตตา ยามดีปหัสไสสี สวัสดีมีไส สิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา เมตตายามดีปหัสไสสี สวัสดีมีไส สิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา เมตตายามดีปหัสไสสี สวัสดีมีไส สิทธิลาโภ นะโมพุทธายะมวยหัวเวลา
อ่า
เชิญได้ครับท่าน ต้อยพ่ท่านครับ
เอานะครับ แถมเราเคยแถม มาวันนี้ อ่ะแถมไปทำเนี่ย เออ เออไปมักแถมมักแถมเนาะ เออ
สักสักโคบสักโคบบ่
ทางภาพก็เก็บภาพไปเรื่อยๆเด้อ เอาเตรียม พาข้าวเตรียมบายสี พอภาพออกมาแล้วเด้อพอภาพ สมัยผมแต่งงานได้สามสิบกว่าปีแล้วเอาเขาพักผ่อนเราพ่อภาพบ่มีไหม เราเปิดตำราใส่เลย อยู่กันมาแบบสามสิบกว่าปีด้วยกันเลย อ่ะ ท่านพ่อภาพเอา มอบไม่ให้ มาเนี่ย
อ่า เป็นเท่าไหร่ครับอ่าข้าเลยให้งอกให้เงย นี่แต่พี่น้องบ้านเส้นนี้ก็เที่ยวพุทธาไปกันเรื่องเหรอ บ้านพี่น้องพุทธา ให้อยู่มีผู้สาวคนอีกห้อง อ่าบวชตั้งหลายพรรษาเลยสินี้ว่าพ้นในวันเกี่ยวใจแต่โยมแม่ใหญ่เอ้ย น้องไอ้ผู้ขาเนาะ อาใจผู้ขาพ่อยอมใช่ไหม เอาโรยหน่อยครับโรย ให้ให้เพื่อนคำจากพี่น้องด้วยให้งอกให้เงยให้เจริญให้อิ่มให้เต็ม เออเอา เออขออนุญาตขออนุญาตเออให้งอกให้เงยให้เจริญให้เจริญ เอา ค้าขายขายด้วยก็ให้เจริญ รวมทั้งหมด ครบหรือเปล่าเออวางครบแล้วท่องออกมาครับเอาท่องออกมามาเนี่ย เอาท่องให้ผู้บ่าวเอาท่องให้เจ้าสาว เออเอา ถอดนะครับถอดเลย ถอดทั้งข่าวสารครับถอดลงมาเลยครับ ถอดลงเลยครับ ถอดเลย
โอ้ไฟแอร์ไฟแอนนะมาเฮ้ยน้องสาวกว่า
ถอดให้เจ้าสาว
เออ
เอาหามาที่ครับหามาที่บาทนี่ เอาเจ้าสาวพนมมือด้วยโลกพนมมือกัน เอาของแต่ละข้อไปข้อไม่หมดเลย
พอแล้วก็หอบกันได้ไหม
ของไป
อ้าวหอบไปจากบาทนะเนี่ยโอ้
เอาแม่ยังอีกจู้ใส่ห้องนี้แม่ หมดได้ยังนี่
หอบอีก
คุณพ่อคุณแม่เอาเลยกินข้าวกินปลานะครับเด้อวันนี้เด้อกินข้าวกินปลาไปสักก่อน สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิเตา เอาต้มไฟไว้สีเล่ ต้มไก่ไว้ดีเกียงทอนไอ้ยอไทยโตปัญญาโอมาแต่เรื่องผ้าก็แกงนาทักคือคนดีคนพัน สมดีสันงามสาภาสันจะมีพระกัญญาองค์เตมีธรรม ดังนี้เป็นเขาปรากฏเขาเป็นปีสำเร็จที่ได้ยาโซปรากฏโยกเป็นมิกเมียขวานตามสมควรโบราณแต่งไว้ขันออกไว้ยกขึ้นพินตาขันสมมา ลุงตาเจ้าโคตรโพดคอยเงินเขาโลกสาว โลกสาวกลางและโลกสาวลา วันขาดข้ามาก็อยากแค้นที่นี้ถึงแตงหนีพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่ และห้องเรียนสาม ผูกงามมาห่มนางกากวางไว้ห่างเป็นสองขอเป็นดอกนาเก สา ธุ เอโกสุวะเกตามุตมิคาลุนดาโกผู้เป็นในพระเมียสืบเมียเสาเจตลาเต้าพญาหากอะไรให้เป็นราชาปตุปาหิมพานวิวาโลลกาแต่ข้าหินต่อปาคาโคนี่ก็จังจังลำนั้นจึงก็หา นำมาพร้อมคำที่ยามจุกันเอโอสุวรรณโพธากังกากับโยพร้อมเพื่อนผู้เลี้ยงกันนั่นเหมือนงานของข้าขาดเมียห้อยตกลงหัวเรียนนานาเมียผลว่ายากเป็นหู คนตรงลงเทศาสนาตลอดเป็นคนบางหูสักกูน่ายังโลกทางลาเป็นอันมาของลาปากต่อทับกินต้องพอกินแม่บนสมสากินกินแล้วกินแจกตกลงนอนมาชื่อเกี่ยวได้ยังตามผู้ดีปีหน้าจะเริญรุ่งเรืองลาเด้อ ประสบความสุขความเป็นให้สำเร็จให้สำเร็จ วันนี้ที่ว่าลูกเต้าไปตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่แต่ได้จุดเริ่มต้นก่อนที่เกิดเป็นพ่อแม่กระสาวนักเกียบแม่ฟ้าจะทนใน เก็บทั้งในย่ำลูกดินกินเขาเก็บยางลูกเสียบลูกหลาน เดี๋ยวว่าทางไปเนาะ เสียบพอเสียบแม่กระสูกินไรพอนายเหนียงเราทำไม่น้ำแรงแม่เก็บปั่นน้ำกลางน้ำแม่เก็บย้อนตลอดเรามีโอกาสดี อ่าลูกเต้าตอบบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้เลี้ยงหน้าผ้าใหญ่ อ้าวผู้ขอต่อเขียนครับคุณพ่อคุณแม่คุณอาคุณอาญาติพี่น้องน้อง ถูกครับ เจ้าบ่าว ครับ อ่า แต่ผูกคอต่อแขนเอาเป็นลูกเป็นเต้า อ่า ครับเชิญครับเออพี่น้องถ้าเสร็จแล้วก็จะพี่น้องทั้งบ้านกุดเสี่ยมเชียงมีผูกเอาลูกไผ่ต่อหลานไผ่ต่อไปครับแต่ว่าไก่ก็ไก่ให้แม่เนาะ เอาไปอย่างแม่ตามอัธยาศัยครับผมจะลืมคนแก่คนคุณแม่เนาะผู้ถามไปบ่อยข้างมันก็เสื่อมเข้า ครับเอาไปได้เลยแม่ว่าเป็นหยังครับตามอัธยาศัยของแม่นะแม่เออก้มบ่ได้เป็นหยังแม่ก้มบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับเออยกยกผูกเอาก็ได้ บ่เป็นหยังตามให้สังขารคุณแม่เอ้ย เออ ให้มันให้ยืดเจ็บแขนไก่ละเจ็บขาไก่เศร้าเจ็บเข่าไก่หายเศร้าแบบนี้ อ่าบ่สบายใจไม่ต้องไปสามนี่วันนี้เด้อ ขอเยื่อเย้าก่อนพันปีเป็นขนาดตัวพันปีนั้นให้เมื่อไก่เด็กหนีเด้อ ไอ้สารสิริว่าอยู่คนโดนทรงหอยส่งสืบสานเยอะอย่างเด้ออย่างนี้ขาหันหลังย่านกันย้อนยาได้ย้อนยองย้อนซ่อนเข่าของพ่อแม่เด้อ อยู่นอนห้องคอยหลานลูกอีสานซ่อนลูกแก้วหลานหน่อยแม่แม่จังว่าอายุสิบปีพระแม่ เจ็บแข้งไก่เศร้าเจ็บขาไก่เศร้าเศร้ามานี่มางานลูกงานหลานแล้ว เชิญครับอ่าพี่น้องงานโปรเซียมเขาต่อเลยครับมาดิต่อไปเลย โปรเซียมนายก็เขาก็ต่อได้ผสมประสานกันไปครับ ผูกมาทีหลังก็ผูกไปเรื่อยๆครับก็เป็นอย่าง ขอแสดงความยินดีครับ คู่บ่าวสาว จะสละโสดมีครอบมีครัวมีความมีผาให้เจริญรุ่งเรืองเด้อเวลาเด้อทำมาค้าขึ้นนึกอะไรให้สำเร็จให้สำเร็จให้สำเร็จทุกประการทุกประการเด้อนะ ดีแค่นั้นก็มีเขา